เจอไหมครับ รู้ว่า พวกเขาสองคนนี้คือใครนะ เหมือนเขาจะทำอะไรกันไม่รู้นะพี่นะไม่รู้ว่าเขามาจากไหนนะครับ ได้ยินเสียงไหม เสียงร้องลั่นป่าเลยนะพี่นะ สวัสดีครับสวัสดี พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับผมเบสนะครับ วันนี้ทุกคน ผมได้หลงป่านะครับ ก็วันนี้ผมได้ไปหาเห็ด ก็ไม่เจอสักดอกเลยนะครับพี่แต่ว่าผม ไม่รู้ว่าหลงมันอยู่ที่ไหนแล้วนะ โหตอนนี้ผมเนี่ยมุดไปทั่วเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า อากาศที่นี่เนี่ยร้อนมากๆนะแล้วก็น้ำผมเนี่ยไม่เพียงพอด้วยเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปกรอกด้านบนนะครับ โห ทุกคนดูแดดด้านหลังผมดิร้อนมาก นะครับที่แรกผมเนี่ยมากับพี่วิชัยแต่ว่า พี่วิชัยน่าจะกลับไปแล้วแหละตรงนี้อีกอย่างสัญญาณก็ไม่มีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินขึ้นไปดูด้านบนนะครับว่า มีทางออกที่ผมจะออกจากป่าตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ โหทุกคนเหนื่อยมากเลยนะก็มีชาวบ้านบอกว่าเห็ดโคนขึ้นบนเขานะผมก็เลยลองขึ้นมาดูนะครับไม่คิดว่าจะหลงป่า นะครับผม โอ้ แล้วก็แตนเยอะมากๆนะบริเวณป่าแถวนี้นะครับผมเนี่ยวิ่งหนีแตนเกือบทุกรอบ ดีนะที่ผมเนี่ยได้เอาโทรศัพท์มาก็เลย จับขึ้นมาถ่าย พี พี เอฟ ซี เนี่ย ได้ดูกันเลยนะครับผม นะครับ ก็โอเคทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางต่อเลยดีกว่านะครับก็ก่อนไปรับชมคลิปผมนะผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะหาทางออกจากป่าตรงนี้เจอหรือเปล่าตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาสามโมงเย็นแล้วนะครับพี่ นะอีกอย่างนะครับไฟชุงไฟฉายผมก็ไม่ได้พกมาด้วย นะครับผม โอเคทุกคนไปเราเดินทางไปต่อเลยดีกว่านะครับ นี่เลยทุกคน อ๋อ ผมโดนแตนต่อยตัวหนึ่งนะ เจ็บมาก มันไม่ได้เจ็บหรอกมันคันอะพี่ ด้านบนนี้เป็นป่าไผ่นะพี่นะ รกมากเออ มันเห็ดมันจะขึ้นได้ไงตรงนี้มัน รกมากอะพี่ นะครับแล้วก็ดินค่อนข้างที่จะแข็งด้วยนะครับ โอ้ย ไม่รู้นะว่าผม จะหาทางออกเจอหรือเปล่านะครับ โอ้ย ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เห็ดก็ไม่ได้ โอ้ คลิปนี้ผมบอกเลยนะว่าเหนื่อยสุดๆเลยการเดินป่าครั้งนี้นะครับ โห เดินไปไงพี่ เอฟ ซี เป็นหินหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเดินไป ดูด้านบนนะครับผม หินเยอะมากเลยพี่ ทุกคนเจอปลาไหม ปลาว่ายน้ำไปแล้วนะ โอ้ ตอนนี้ผมมาเจอกับห้วยแล้วนะครับพี่ น้ำใสมากพี่ เจอห้วยอีกอย่างนะครับพี่ ผมมาเจอกับห้างด้วย เจอไหมพี่ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าเป็นห้างของใครนะครับ เหมือนสร้างใหม่ๆเลยนะพี่ ผมไม่ทราบนะว่าเป็นห้างของใคร นะครับเดี๋ยว ผมจะลอง ขึ้นไปดูนะ โอ้ย โหพี่พี่ ห้างดูแล้วสร้างน่าจะยังไม่นานนะครับ แบบสร้างสวยมากเลยนะ ไม่รู้ว่าใครมาสร้างนะครับพี่ โหแข็งแรงนะพี่นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ลองขึ้นไปดูบนห้างนะครับว่ามันขึ้นได้หรือเปล่า อืม ทุกคน ผมบอกเลยนะครับว่า แข็งแรงมากบนห้างนี้ ตรงนี้ก็น่าจะ เป็นที่ก่อไฟนะครับผมผมคิดว่านะครับ แข็งแรงเลยนะพี่ เอฟ ซี โอ้โห เดี๋ยวผมจะนั่งพักตรงนี้ก่อนเผื่อว่า ผมเจอคนบริเวณแถวนี้นะครับแล้วก็ผมจะได้ขอความช่วยเหลือจาก คนได้นะครับพี่ โอ้โหแบบสร้างอย่างดีอะพี่ เอฟ ซี นี่ ก็ทุกคนห้างนี้ก็ ติดกับห้วยนะครับ ตอนนี้แต่ว่าผมคันมากเลยเพราะว่า แตนกัดขาผมนะ วิ่งหนีกระเจิงนะครับ นี่ทุกคนห้าง ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นของพวกพี่แฝด นะครับสร้างยังไม่เสร็จ นะสร้างแบบเสร็จยังไม่นานอ่ะ ยังไม่มีการที่มาก่อฟงก่อไฟนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะไม่ก่อไฟอะไรนะ ก็เพราะว่าเป็นของพี่แฝด ก็จะมานั่งพักผ่อนได้นะ โอ้ยทุกคนดู การทำแบบของเขาดีมากพี่ เป็นอย่างนั้นกล้องไม่โฟกัสเลย นี่ต่อกับตะปู นะครับ ต่อกับตะปูอย่างดีเลยนะครับพี่ เอฟ ซี ตรงนี้ก็จะมีลำธารโอ้ดูปลาก้างพี่ เจอปลาไหม นั่นน่ะ เนี่ยวงกลมเนี่ย ตัวใหญ่อยู่นะครับ เป็นปลาปลาก้างภูเขาที่เขาเรียกอย่างก็ ปลาช่อนภูเขานะครับ ถ้ามีไฟชิดหน่อยก็ดีเลยนะพี่นี่ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอนั่งพัก เก็บแรงสักหน่อยหนึ่งแล้วก็จะเดินทางต่อ ผมจะลองเดิน ตามห้วยนี้ดูไปเรื่อยๆนะครับ เผื่ออาจจะเจอแหล่งที่ทางออกได้ อากาศดีมากพี่ เดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะนอนพักผ่อนก่อนนะพี่นะเพราะว่า ผมเนี่ย เหนื่อยมากพี่ อีกอย่างนะตรงนี้ไม่ร้อนด้วย นะครับ ใบไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะดก ตอนนี้ก็จะสี่โมงละ นะครับ โอ้บรรยากาศดีมากลมนี่เย็นเลยนะครับ ตรงนี้คือแบบชิลมากพี่เพราะว่าเราจะได้ยินเสียงน้ำเนี่ยไหลลงมานะครับแล้วก็น้ำที่นี่เนี่ยไม่ใช่น้ำธรรมดา นะครับน้ำเนี่ยน่าจะไหลมาจากบนเขานู่น นะครับเข้าสู่หมู่บ้านข้างล่างนู่น อาจจะนะครับเพราะว่าป่าตรงนี้ มีนกด้วยพี่ เพราะว่าป่าตรงนี้ผมไม่เคยมาเหมือนกัน นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนอนพักเก็บแรงสักแป๊บนึง นะครับจะนอนพักสักครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับ ทุกคน ได้ยินเสียงไหม เหมือนผมได้ยินเสียงคนคุยอะ ไม่รู้ว่าพี่ เอฟ ซี จะได้ยินกันหรือเปล่า นะครับ ผมก็จะลองนั่งฟังดูเงียบๆ ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมเนี่ยเผลอหลับไปนะพี่ ก็ตื่นขึ้นมาสะดุ้งเลยนะครับห้าโมงเย็นแล้วด้วยพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วด้วยนะครับแล้วก็ผม เจอใครไม่รู้นะ เหมือนกับเป็นคนโบราณโบราณเลยนะครับพี่ นี่ ผมไม่รู้ว่า เขามาทำอะไรกันนะครับ เป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะพี่นะ มาตอนไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมเนี่ย สะดุ้งตื่นขึ้นมาเจอเลยนะครับ ส่วนผู้ชายนั้นไม่ใส่เสื้อผ้านะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับพี่ เจอไหมครับ ผมไม่รู้ว่า พวกเขาสองคนนี้คือใครนะ ผมเนี่ยตื่นขึ้นมาสะดุ้งเจอเลยนะครับพี่ โอ้ เหมือนเขาจะทำอะไรกันไม่รู้นะพี่นะ ผมจะนั่งดูเงียบๆนะ อีกอย่างนะพี่ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนนะครับ เหมือนคนโบราณเลยนะครับ เหมือนเขาจะมามีอะไรกันข้างนอกนะครับพี่ ไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้นะพี่นะ โอ้โหทุกคนดู ผู้หญิงแบบไม่ไหวแล้วอ่ะพี่ ตื่นขึ้นมาก็เจอแบบนี้เลยนะ ผมจะไม่เรียกด้วย ผมจะเก็บข้าวของแล้วก็เดินทางกลับนะครับพี่ เอฟ ซี โอ้ไม่ไอฟ้าไม่ไอดินเลยนะพี่นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งดูเงียบๆก่อนนะครับ ดูว่าเขาจะทำอะไรกัน แต่ว่าอาจจะเป็นแฟนกันแหละพี่ จูจีกันไม่หยุดเลยนะครับ ไม่รู้นะว่าเขาคุยอะไรกันนะครับ ทุกคนผมออกจากที่นี่เลยดีกว่า ผมไม่อยากดูอะไรแบบนี้แล้วนะผมขอลงก่อนนะครับพี่ ให้เขาแบบ เราไม่ยุ่งดีกว่า เขาจะจูจีก็ปล่อยไปเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ ห้าโมงแล้วด้วย นะครับพี่ เดี๋ยวผมก็จะเดินกลับทางนี้นะ โอ้ดูพระอาทิตย์ก็ใกล้ตกดินแล้วด้วยนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงไหม เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงร้องเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปให้ฟัง เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้ผมกำลังจะเดินกลับเลยนะครับ ได้ยินเสียงไหม พี่พี่ได้ยินเสียงกันไหมครับ โห ทุกคนใช่ไหม เสียงร้องลั่นป่าเลยนะพี่นะ ทีแรกผมก็กำลังจะกลับแหละแต่ว่าได้ยินเสียงร้องลั่นป่าเลย เมื่อกี้ผมตกใจนะนึกว่าเสียงอะไรนะ ไม่รู้ว่าทำอะไรกันนะครับ ไปเถอะเราไม่ยุ่งดีกว่า เมื่อกี้ทุกคน เสียงแบบ ดังลั่นป่าเลยนะ เฮ้ย ใจเลย เดี๋ยวดูก่อนนะว่าผมต้องเดินกลับทางไหน ไม่รู้ว่าทางนี้เดินกลับได้หรือเปล่า ดูตอนนี้น่าจะชันมาก นะครับ อืม รอยขุดอะไรวะเนี่ย เป็นรอยขุดอะไรไม่รู้นะ ไม่น่าจะเป็นคนขุดเห็ดหรอกพี่ เดี๋ยวดูนะทาง โห พี เอฟ ซี ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมไม่รู้นะว่า เขาคือใคร นะครับ ผมเนี่ยเผลอนอนหลับแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็เจอแบบนี้เลยพี่ ชายกับหญิงเนี่ยมานั่งจูจีกันในป่า นะครับ ผู้ชายอ่ะไม่ได้ใส่เสื้อนะ แล้วก็เมื่อกี้ร้องลั่นป่าเลยนะพี่ ไม่รู้ว่าทำอะไรกันนะ ก็ ดูท่าทางแล้วอาจจะเป็นแบบ คนในแบบคนในเมืองลับแลเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ก็ช่วยกันดูหน่อยแล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่าเขาคือใคร นะครับ โอ้ตกใจเลยนะพี่ ผมเนี่ยต้องนั่งดูเงียบๆไม่กล้าส่งเสียงดังเลยนะเพราะว่าถ้าผมส่งเสียงดังเขาอาจจะเจอ แล้วก็อาจจะโกรธได้ เขาอาจจะคิดว่าผมมาแอบมองอะไรอย่างนี้นะ อืม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราหาทางออกจากที่นี่กันเลยดีกว่านะครับไป ตอนนี้ผมเจอทางออกแล้วนะครับ นี่ เมื่อกี้ผมเดินขึ้นมาตรงนี้ชันมากแล้วก็ไกลมากๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องเดินทางลงไปข้างล่างนู่น โหไม่คิดว่าผมจะมาโผล่ถึงนี่นะครับ โหทุกคนดู เหงื่อผมแตกเลย ก็เมื่อกี้ผมเจอใครไม่รู้นะ มานั่งจูจีกันในป่า นะครับผมเนี่ยเผลอนอนนะครับ เผลอหลับไปเลยแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็เจอแบบเขามานั่งอยู่ด้วยกันน่ะไม่รู้ว่าเขามาจากไหนกันนะพี่นะ ผมก็แอบดูแป๊บหนึ่งก็เลย รีบกลับมาเพราะว่าตอนนี้ หกโมงเย็นแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวกว่าจะไปถึงบ้านก็ดึกพอดีเลยนะครับพี่ นะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผมไม่รู้นะว่าเขาคือใคร นะครับพี่ เอฟ ซี รู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ นะโอเคทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันหน้าผมสวัสดีครับ